โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
ตีอะไรกันนักกันหนาหรอก เกรงใจกี่ข้างบ้างถลอกหมดแล้ว
ไม่มีเกรงใจสีข้างด้วย
โอ้โห นี่ทำไมแก่ขนาดนี้เนี่ยฮะ
นี่ครับ
แกก็เหมือนกัน
โอ้โห คนดูแก่เลยครับเนี่ย เออ
ใส่สั้นเสมอหู แก่แล้วยังใส่ชุดว่าอยู่
เอาแม่ รองเท้าเนี่ยเอาเก็บดีๆสิ
อะ
รองเท้าเนี่ย
ทำไมอะ
เอาแฝงตรงไหนให้มันดีๆสิ
ไว้ไหนดีนะ เอาไว้ตรงนี้นะ
แม่
อะ
เอาออกเถอะ
ทำไมอะ
เขาจะนึกว่ากูเป็นพ่อวัวหรือมั้ง
เอาเก็บไว้ไหนอะ
เอาไว้ไหนก็ดึกมึงดิ
เอาวางไว้ไหนก็ได้ เอา ทำไม
ผมล่องก่อน
อะไร
ฝนยังไม่ตกเลย
มึงพูดอมลิ้นเลยนะ
นี่
ผมพูดมาเป็น
เทวัน ฉันบอกแล้วไง ว่าให้ลดทิฐิลงหน่อยจะได้ไหมขึ้นมานั่งข้างบนสิถ้าลูกมาเห็นเข้าจะบอกลูกว่ายังไง
นั่งไปคนเดียวเลยพี่ยาค่ะคุณหญิง อย่าให้ลูกขึ้นไปเบียดเลย ไม่ต้องกังวลหรอก ถึงยังไงโลกนี้มันก็ไม่มีความลับอยู่แล้ว สักวันหนึ่งสุริยะราชันก็ต้องรู้เอง ว่าความจริงมันเป็นอะไร และที่สำคัญเวลานี้เนี่ย ลูกคงไม่กลับมาหรอกพี่ยะค่ะ องค์หญิงเนี่ยทำใจให้สบายได้เลย เวลาแบบนี้มันสมควรที่จะอยู่ห่างกันแล้วนะพี่ยะค่ะ
ทำไมไม่นั่งบน
เทวัน
นั่งเพื่ออะไรเนี่ย
ทำไมเธอถึงดื้อแบบนี้เนี่ยฮะ
รูปร่างมัน ผีลืมหลุม
ดูสภาพแต่ละคนที่ดูได้สิที่ไหน
ยืนทำไมขาเขอก็ไม่ค่อยดี
ขอโทษ
น้ำเนื้อก็ไม่อาบ
หนักเขาว่ะ
ฉันบอกให้ขึ้นมานั่งข้างบนไงเล่าทำไมถึงดื้อแบบนี้ เทวัน
นั่งไปคนเดียวเลยพี่ยะค่ะอย่าเล่าหรือได้ไหม
ถึงแล้วเข้าเลย ไป เข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วก่อน ทำไมมันเดินหาได้นะ
เดี๋ยวพระองค์ท่านคืออันนี้ถึงเมืองหลวงแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
คือพวกนางสนมแม่บงแม่บ้านอยู่ไหมที่
อยู่โอ้โหมีเป็นร้อย
มีเยอะ มีไปร้อย
เออทำไม
ต้องเรียกมาต่อว่าซะหน่อยละ
ไปว่าเขาทำไมเขาบกพร่องตรงไหนอ่ะ
บกพร่องมาก
รู้ได้ไง
กับข้าวอาหารหวานข้าวเนี่ย ทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยไปจัดให้เนี่ยศาลพระภูมิหรือเจ้าทงเจ้าที่เนี่ยไม่จัดให้เขาปล่อยให้เขาออกมาล่อนเล่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ไหนวะ
ไม่เห็นเนี่ยนะ
ตาดีกันเลยเหรอ
ไม่จริง
เอางี้นะเขาฟังเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาดีกว่า
ๆเดี๋ยวผมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะคือผมฉันเนี่ยได้ยินทหารเนี่ยมันนินทาเสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์นะ
อยากเจอ นินทาว่าอะไร
มันนินทาว่าสองพระองค์ท่านไม่ได้เป็นผัวเมียกันพระเจ้าค่ะ
มันไม่เป็นความจริงหรอก
ไม่จริงเลย
ถีบพ่อทำไมอะลูก
ใครเป็นลูกมึง
ถีบไหมอะ
กูนี่เมียมึง
สุริยคาต
ไม่ใช่กูนี่ตัวจริงๆเห็นมันยืนเกี่ยวกูกูวิ่งผ่านเป็นผัวเมียกันเลย
เหตุการณ์นี้
ดูมันเอาอะไรมา
ไปเล่าให้เขาฟังทำไม
จะนิ่งเฉยไม่ได้
โอ้พระคุณ
ต้องเข้าไปถามให้รู้เรื่องว่าเป็นความจริงหรือเปล่า ไป เข้าไปพบกับเราเลย
เธอนี่ดื้อจริงๆเลยนะ
เสด็จพ่อ เสด็จแม่
สุริยะ
นี่อะไรเนี่ย
ด้วยความ ตกใจว่าเฮ้ย
อ้าว
เจริญสุข
อะไรนะ
เทวัน
นั่งกับตะเข็บ
เฮ้ยใครมาหมุนเตียงเนี่ย
ใครก็หมุนเตียงละมึงเลยหมุนตัว
นี่มันอะไรเนี่ย
เหรอ
นี่คนอยู่นี่
อ้าวผิดเหรอ
นั่งผิดแล้วเทวันนั่งกลับตะเข็บไหม
ทำไม
เออนั่งกลับไหม เอาจะเอาหาไปที่ไหนใครขี้เกียจช็อต
หาแต่ละตามัน
เอ้ย
พ่อ
นั่งไหนถูกแล้ว
ใครอะลูก
นั่นลูกพ่อไงพ่อใช่พ่อปะเนี่ย
นี่ลูกพ่อหรือลูก ชื่ออะไรอะลูก
ผมชื่อสุริยะคาดเอง
สุริยะคาด
แล้วแม่
แม่อยู่นู่น
แม่อยู่นู่นเหรอ เป็นพ่อกูได้ยังไงเนี่ย แม่ดีแม่
เอ๊ะ
ลูกกลับมาแล้ว
มึงเป็นใคร
ถามมันพ่อแกถามลูกไม่ได้แกไปเร็วนี่นี่นี่
เป็นไงหนูเป็นไงใครลูก
สุริยะคาดไงแม่
ไอ้หนู ชื่ออะไรนะ
สุริยะคาด
สุริยะคาด
ใช่หรือเปล่า
ฉันมีไหมฉันมีไหมลูก
อ้าวลูกตัวเองจะมาถามคนอื่นได้ไง
อ๋อ มีลูกคนหนึ่งมึงใช่ไหม
ก็ใช่ไงแม่
ไอ้หนูเอ้ยความจริงแล้วเนี่ยนะ แม่เนี่ยตั้งชื่อเองเนี่ยไม่ได้ชื่อสุริยะคาลูกเอ้ย
อะไรนะ
แม่ไม่ได้ตั้งชื่อเองว่าสุริยะคาลูกเอ้ย
ผมไม่ได้ชื่อสุริยคาต
ใช่ลูกแต่จริงนะเองนะมีชื่อว่าคาด
ชื่อคาดคาดสั้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ลูก ตอนเองเกิดมาแม่เองก็แบ่งเองออกมา เห็นไหมพอคลอดเองออกมาก็บ้านไฟไหม้ลูก บรรลัยไฟวอดหมด เหลือแต่ตอ นี้แม่อุ้มเองหนีออกมาได้
แล้วพ่อตอนนั้นน่ะ
ทิ้งหมอตำแยตายอยู่ในบ้าน
พ่อช่วยหมอตำแยเลย
พ่อไม่ช่วย แม่จะคลอดเองแล้วแม่อุ้มเองออกมาลูกเอ้ยบ้านไฟมงไฟไหม้แผ่นดินสูบลูกกันแม่ดึงขึ้นมาลูก
นี่เกิดมาแผ่นดินสูบลูกอีก
ใช่แล้วลูก
แล้วชื่ออะไรเนี่ยชื่อ
เองเกิดมาทำทุกอย่างบรรลัยไววอดแม่เลยตั้งชื่อเองว่าไอ้คาด คาดพี่หน่วย
ข้าพี่หน่วย
เองทำทุกอย่างพินาศหมดลูก
ข้าพี่หน่วยพ่อ ข้าพี่หน่วย พ่อ
โอ้ย ทำปากแล้วเห็นภาพ
ชื่อลูก
นั่งแล้วนั่งนั่ง
นั่งไหนได้ไหม
ฮะ
นั่งนี่ได้ไหม
จะนั่งไหนก็ได้ลูกดูที่เฮงๆอ่ะ
สุริยะราชัน จะกลับมาหาแม่ ทำไมไม่บอกก่อนนะลูกแม่จะได้เตรียมการต้อนรับให้ดีกว่านี้
ถ้าลูกบอก ลูกจะได้เห็นภาพดีๆแบบนี้หรือเปล่า
แม่หาด่วนลูก
แม่นางขา
ขอเดชะ ทั้งสองพระองค์ เสด็จพ่อเทวัน เป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์เป็นผู้นำประเทศ ต้องนั่งเทียบที่กับเสด็จแม่ข้างบน แต่เมื่อสักครู่นี้เสด็จพ่อนั่งข้างล่างเพราะอะไรพี่ค่ะ
เพราะว่า
มีอะไรปิดบังลูกอยู่หรือเปล่า
คือ
พ่อ ตอบสิพ่อ
แม่
พ่อ
เขาเล่นละครกันลูกเอ้ย
ใช่ลูกใช่
ใช่ลูก พ่อกับแม่ซ้อมละครกันอยู่ลูก
ซ้อมละครกัน
เล่นละครกันเหรอ
ได้พอโตแล้วเนี่ยมันก็น่าเบื่อคิดถึงแต่ความตรงความตายไหมล่ะทีนี้ก็
อยู่เฉยๆไงคนแก่ก็อย่างนี้
หา อะไรเล่นกันลูกเอ้ยเขา
ติดละครขนาดนั้นเลย
เล่นละครกัน
ใช่ลูก
เล่นละครเรื่องอะไร
เล่นละครไอ้ที่จบไปแล้วอะ
จบไปนานแล้ว
เรื่องอะไรที่ทำเนี่ย
มันมีตั้งหลายเรื่องอะ
ไอ้เรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ลายหมอย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว เรื่องอะไรพ่อ
เรื่องอะไรแม่มึง
เอาผมถามพ่อเนี่ยเรื่องอะไร
โอ้ไม่เคยดู
ร้อยไหม
รอยไหม
แม่มึงไม่เอาดีอะไรไม่ได้เลย วางความหาไว้กับมันไม่ได้เชียว
กูอุตส่าห์ส่งให้นะพ่อ
มึงต้องเป็นคนขัด
โอ้เล่นละครกัน
ใช่ลูก
เล่นกันเป็นเด็กเลยนะพี่ค่ะ
สุริยราชันพ่อกับแม่ก็อายุมากแล้วอยู่ว่างๆมันก็เหงาก็ต้องมีบ้างนะลูก
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ไม่ถามเรื่องนี้แล้วแต่มีอีกหนึ่งเรื่อง ที่ลูกอยากจะรู้จากปากทั้งสองพระองค์ อย่างที่ลูกเข้ามาในเขมรัฐนคร ทหารน้อยใหญ่เขาล่ำลือกัน เขาบอกเสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุรทินี ไม่ได้เป็นผัวเมียกันจริงหรือเปล่าพี่ค่ะ
โอ๊ย เอาที่ไหนมา
อะไรกันลูกสุริยราชันลูกไปฟังใครเข้ามา ใครกันเป็นคนพูด
เสด็จพ่อ
พ่อ
ทหารพูดกันให้หนาหูนะ เป็นคนในทั้งนั้นเลย
สุริยราชัน ลูกอย่าเก็บคำพูดคนอื่น มาใส่ใจเก็บมาคิดให้ปวดหัวทำไมลูก
ใช่ลูก
หนักสมองเปล่าๆลูกเนี่ยต้องเชื่อในสิ่งที่ลูกเห็นอยู่นี่ไงลูกพ่อเทวัน เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่
เฮ้ย ผิดครับ
พูดอะไรเนี่ยฮะ
ยังไงพี่ค่ะ
แม่เขา
สุริยราชัน
เออ
ฟังแม่นะลูกนะพ่อเขาแก่มากแล้วเลอะเลือนนะลูกเจ้าก็เห็นนี่ว่าแม่เนี่ยเป็นผัวพ่อ
เอ๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
เป็นยังไงกัน
พ่อเป็นผัวแม่แม่เป็นเมียพ่อแล้วแต่บางทียายก็ได้กับพ่อเขา
เอ๊ะ
ได้อะไรได้ข้าวไปจัดข้าวจัดของในห้องพ่อเขา
เป็นแม่บ้าน
จ้า
ยังไงซะแล้ว
ยังไงลูกก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่ ถ้าอยากให้ลูกเชื่อคำพูดทั้งสองพระองค์ เสด็จพ่อเทวันต้องพิสูจน์ลูกเห็นก่อน
พิสูจน์ยังไงลูก
อ้าว เสด็จพ่อเทวันต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
ก่อนนะลูก
นี่สุริยราชัน
เออ
พ่อกับแม่โตมากแล้วนะลูกจะมากอดกันได้ยังไงอายเด็กๆเขานะลูกนะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
กอดเลยเหรอ
ผัวเมียกอดกันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่ค่ะ
ตอนนี้
ถ้ากอดกันได้คือผัวเมียกัน
กอดได้ไหม
แต่ถ้ากอดไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ใช่ผัวเมียกัน
กอดกันไป
จะกอดได้ยังไงแล้ว เขามีเจ้าของ
ได้หรือเปล่า
เจ้าของจะเกิด
ได้ลูก
ลูกรอดูอยู่
เรานั่นแหละเจ้าของพระองค์ก็ยกให้แล้ว
นี่พ่อมึง ลูกเขาจะดูเนี่ยกอดให้เขาดูหน่อยสิล่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ให้มึงกอดให้พ่อมึงกอด
เนี่ยพ่อมึงแม่มึง
อ๋อพ่อมึงแม่มึง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันครบ เด็กสมัยนี้
อะไรของมึง เดียว
เยี่ยม
กอดก็กอดลูก
ดูนะลูกนะ
ดูนะลูกพ่อจะกอดไม่นานมากนะลูก
เนี่ยค่ะ
ตั้งใจดู
ลูกรอดูอยู่
ก่อนเลย
อุ้ย
โทษนะ
เด็กพ่อไม่ระมัดระวังเลยอ่ะ
ขอโทษ
ล้อกันเล่นนะลูกนะ
โอ้ล้อเล่นแรงเหลือเกิน
รักหลอกหยอกเล่น
ไอ้มาเล่นแรงดูมึง
ไม่ทันมองขอโทษนะมึง
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร ดีๆนะ
ต่อแล้วนะลูก
สักวันคงลงรวมกันนะนะ
ไม่ได้
ไม่นะ
แต่ว่าทำไมล่ะ
เสด็จพ่อทำอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ดูลูกนี่
ดูแล้วลูก
อ่ะนี่ก่อน
ก่อน
หลบไม่มองครับคงรำคาญ
เห็นแล้วใช่ไหมลูก
ลูกเห็นแล้วแต่ลูกก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
อ้าว แล้วยังไม่เชื่อ
กอดกันแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาลูกก็บอกแล้วไงคนอื่นก็กอดกันได้ ถ้าเกิดเป็นผัวเมียจริงๆสิ่งนี้ที่ลูกจะให้ทำต้องทำได้แน่นอน
อะไรลูกทำอะไร
เอ้า เสด็จพ่อ
อย่าบอกนะ
อะไรพี่คะ
อะไร
ว่าจะ
อะไรอะ
สิ่งนี้อะไรอะลูก
เอ้า
แล้วทำเป็นนึกออกทำไมวะ
ก็รู้ไงไม่อยากทำเลย
เสด็จพ่อเทวันต้องหอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
หอมแก้มเหรอลูก
พี่ค่ะ
สุริยราชัน แม่ไม่สนุกด้วยนะลูกนะเล่นอะไรก็ไม่รู้
ลูกอยากเห็น
ไม่ได้หรอก
หอมไม่ได้หรือพี่ค่ะ
หอมเลย
เป็นผัวเมียกันก็หอมกันสิพี่ค่ะ
หอมเลย หอม
คนกันเองทั้งนั้น
ท่าทางอยากกันทั้งคู่ไว้
อยากอะไร
อยากทำให้ลูกเห็น
หอมเลย หอมเลยก็ได้ลูก งั้นดูนะลูกนะ
ลูกรอดูอยู่พี่ค่ะ
เร็วสิพ่อมึง
มันก็ยังไหวแล้วก็หอมหอมไป
หอมเลยหอมเลยหอมเลยเอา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 โอเค หอมเลย
ดูนะลูกดูนะลูกอ่ะดูดู
อะไรนักหนาเนี่ย
ถือเบาๆก็ได้ลูก
โวยวายแหกปากอีแม่คนนึงอ่ะ นั่งเฉยๆนั่งล่างนะไม่ได้นั่งข้างบนเหรอ
ไม่เรียกแม่แม่ไม่เดือด
แม่เรียบร้อยเชียว
เชื่อแล้วใช่ไหมลูก
ลูกขอประทานอภัยด้วยลูกแค่อยากล้อเล่นเท่านั้นเอง
ต่อไปอย่าเล่นอย่างแบบนี้นะลูกนะแม่อายเขา
ก็ลูกไม่ได้กลับมาตั้งหลายปีก็อยากเห็นทั้งสองพระองค์ รักกันต่อหน้าลูกบ้างลูกไม่แกล้งแล้วพี่ค่ะ
พอแล้วลูก พอแล้วไม่เล่นแล้วลูกสุริยะ
เสด็จพ่อ ลูกร่ำเรียนมาเหนื่อยๆลูกอยากจะพักผ่อนร่างกายอยากจะไปออกไปเที่ยวประภาชนบทให้สบายใจ อยากทูลขอทั้งสองพระองค์ไปไม่ได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ได้ลูกสุริยะราชันและในตอนนี้ลูกนะ ก็เรียนจบแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบเพลงทวน พ่อเนี่ยอนุญาตและยังมีสิ่งใด ที่ลูกอยากจะขอจากพ่อจากแม่หรือเปล่าลูกสุริยะราชัน
มีไหมค่ะ
อะไรนะลูก
สิ่งที่ลูกอยากจะได้ ลูกอยากจะได้ ดาบป่าไพลีป้ายคู่ใจของเสด็จพ่อได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
สุริยราชัน ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของสิ่งอื่นทั้งมากมายมีทำไมลูกไม่ขอ ลูกก็น่าจะรู้ ว่าดาบปราบภัยดีพ่าย มีความหมายต่อพ่อเจ้าขนาดไหน แม่คิดว่าไม่จำเป็น ขอสิ่งอื่นเถอะลูก
ขอเดชะ เสด็จแม่พูดถูกต้องแล้ว ว่าดาบเล่มนั้นเป็นดาบดีที่เสด็จพ่อ ใช้ออกศึกออกสงครามเมื่อครั้งอดีต ไม่ว่า สู้รบปรบมือใครที่ไหน ก็มีชัยนะที่นั่น ลูกก็จะขอดาบปราบภัยดีพ่ายเล่มนี้ เพื่อติดตัวเอาไว้ ลูกเกรงเหลือเกิน ยามประพาสชนบท ถ้ามีคนรู้ว่าลูก คือราชบุตรสุริยราชัน อาจจะมีคนรอบทำร้ายลูกก็ได้ แต่ถ้าลูกมีดาบปราบพลีพ่ายเล่มนี้ติดตัวไปด้วย ไม่มีใครกล้ามาก้าวไกลลูกแน่ แต่เอาเถอะ ถ้าเสด็จไม่เห็นว่าไม่เหมาะไม่ควร ลูก ไม่ต้องการพี่ค่ะ
สุริยราชันที่แม่พูดทำไมลูกถึง
สุนันทินี ไหนๆเธอก็ตัดสินใจมาทั้งชีวิตแล้ว ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันเทวันจะขอเป็นคนที่ตัดสินใจเองบ้าง เข้าพักเถอะ
เทวัน ฉันรู้นะว่าเธอรักลูก แต่เธอก็ควรจะรักลูกให้ถูกทาง เธอก็รู้ ถ้าดาบปราบไพรีพ่ายเล่มนี้ ไปตกอยู่ที่มือคนอื่น อะไรมันจะเกิดขึ้น
สุนันทินี ฉันรู้ดีว่าฉันต้องทำยังไงเข้าพักเถอะนะ
แต่ในเมื่อฉันเตือนเธอแล้ว เธอกลับไม่ฟังฉัน ถ้าหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา อย่าหาว่าฉันสุนันทินีคนนี้ ไม่เตือนเธอก็แล้วกัน
เสด็จพ่อ เสด็จแม่เป็นอะไรพี่ค่ะแค่ดาบเล่มเดียวเท่านั้นเอง ต้องโกรธลูกถึงขนาดนี้ด้วย
สุริยราชา ลูกต้องเข้าใจนะลูกนะ ดาบเล่มนี้เนี่ยมันสำคัญต่อพ่อมากนะ อยู่ข้างกายพ่อมาตลอดชีวิต หากแม้ว่าดาบเล่มนี้ตกอยู่ในมือของคนที่ไม่ดี ก็อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายได้ แม่เจ้าก็เป็นห่วงตรงนี้ ขอให้ลูกเข้าใจด้วย ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่ไม่รักลูก แต่พ่ออยากจะขอร้องเจ้าสุริยราชัน หากแม้ว่าดาบปราบพลีพ่าย ตกอยู่ในมือของลูก ลูกจงเก็บรักษาดาบเล่มนี้ ให้เท่ากับชีวิตของลูกเลยนะลูกนะสุริยราชัน
ลูกรับปากพี่ค่ะ
ไม่มีสิ่งไหนหรอกลูกที่พ่อจะให้ลูกไม่ได้ รับดาบปราบปรีพ่ายจากพ่อไปลูกสุริยราชัน
เสด็จพ่อ
อย่าลืมนะลูกเก็บรักษามันไว้ให้ดีโชคดีนะลูกสุริยราชัน รีบไปนะลูกกลับมานะลูก
ขอพระทัยพี่ค่ะ
สุรชนี